คนอย่างฉันนั้นก็มีแต่รักเธอ ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ
ตาหยดตกลงแรง จนเหมือนใจจะขาด ยังกังวลใครบางคนที่ไม่อาจพบและเจอคิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
อันนี้นะครับเป็น mix เก่าของลูกค้านะครับเป็น Soundcraft Signature สิบ ผมกำลังป้ายยาให้ลูกค้าทิ้งอยู่นะครับ แล้วไปเล่นของอังกฤษดีกว่านะครับ อันนี้เราก็ลองของเดิมเขาก่อน แต่ในวันนี้ที่เรามาทำเนี่ยก็คือใส่ cross เพิ่มนะครับ เป็น cross เนี่ย หนึ่งซาวโปรนะครับ Dirac พี เอ สองนะครับ จูนสองทางนะครับโน้ตบุ๊กคาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวจะลองซาว แล้วก็ตัวนี้ที่จะมาป้ายยาก็คือ เอฟเฟกต์ Yamaha อาร์ อี วี ห้าร้อย นะครับ ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงที่เป็น Active ในตัว สอง ใบ แล้วก็เบส Active ในตัวข้างล่าง สอง ใบ ทีเนี้ยโดยปกติแล้ว Active อ่ะมันมี crossover จากตู้เบสในการตัด แต่ผมบอกว่ามันไม่ขาดดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะ เห็นไหม มันมีมันมีให้จริงแอมเนี่ยอ่ะ แอมมันมีให้จริงเห็นไหม แต่เราจะใช้แฟลชเลย แล้วสายเนี่ยไปเข้า cross เลย โดยที่ปกติแล้วของเดิมเนี่ยตัวเนี้ยมันจะต้องเข้าตู้ sub ถูกไหม แล้วเราไปใช้ crossover ในตู้ sub อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตู้ล่างกัน นี่นะครับ ปกติเนี่ยเขาจะมาต่อตู้นี้ลิงก์ขึ้นไปข้างบนนะครับ เห็นป่ะ X over คือตัดได้เท่าไหร่ หกสิบร้อยเนี่ย อันนี้คือ เขาต้องกดแบบนี้เพื่อจะไปตัดข้างบน แต่ของเราไม่ต้องแล้วทีนี้ อันนี้ก็คือไป cross แล้ว ไป cross เนี่ยเห็นป่ะสองตู้แยกนะครับเราไปดูข้างหลังกัน นี่เลย อ่า อันเนี้ยมาจากมิกเซอร์ อันเนี้ยไปเบสไปกลางแหลมแล้วทีนี้ เราจะไม่ค่อยใช้ cross ในตัวมันแล้วเนี่ยเห็นไหมดูนี่อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แค่ใส่ปั๊บเสียงเปลี่ยนเลย ไม่ต้องอะไรเยอะแยะนะครับอ่ะ ผมไม่ได้จูนอะไรเลยนะ ผมมาถึงผมก็แย่เลย ผมมาถึงผมก็แย่เลยทำไมเสียงปิ๊งเลยอ่ะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองเรื่องคาราโอเกะกันดูนะครับอ่ะโอเคครับ
อยู่นานเท่าไรไม่รู้ที่รอเธอ ฉันจำไม่ได้ ที่จำได้ดีคือฉันมีเพียงเธอ แม้นานสักแค่ไหน จะอยู่ที่ใดยังรักกันไหมฉันไม่รู้ แต่ที่รู้คือฉันนั้นยังไม่เปลี่ยนใจ ยังอยู่ตรงนี้ถึงแม้จะเหงาและเดียวดาย ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็ยังจะรอยังมีความหวัง ยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม เมื่อเธอมีทางชีวิตไม่เหมือนฉัน ฉันห้ามไม่ได้ แต่ฉันจะมีชีวิตเพื่อรอเธอ แม้วันสุดท้าย เกิดมาได้เจอคนที่ตามหามานานแสนนาน ทำให้รู้ว่าเธอมีค่ามากแค่ไหน จะอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เหลือใคร ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็ยังจะรอยังมีความหวัง ยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าใครจะมองว่าฉันงมงาย ฉันก็ยังเหมือนเดิม จะรอแค่เธอถึงแม้ใครหาว่างมงาย ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะยังรักเธอ ไม่ว่าเธอกับฉันวันนี้จะอยู่แสนไกล ก็อยากจะรอยังมีความหวัง ยังคงไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่านานเท่าไรยังมีเพียงเธอ หน้าอย่างฉัน ฉันรู้ตัวเองดีไม่มีวัน อยากฝันนี้มันเกินไม่มีทาง แต่หัวใจมันยังไม่ยอม ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่า คำว่ารักจากคนนี้ คนอย่างฉันนั้นก็ดีแต่รักเธอ ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิตเธอ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินไป คนอย่างฉัน ก็มันรัก ถึงแม้จะมีเพียงแค่หัวใจ ถึงแม้จะมีใครเขาทุ่มเท ให้เธอมากกว่า คำว่ารักจากคนนี้ คนอย่างฉันมันก็ดีแต่รักเธอ เอาดิ เอาดิ ก็ออกไปค้นไปหาให้มันเจอ ที่เธอฝัน แต่ถ้าวันไหนเธอเห็นความเป็นจริง ว่าสิ่งที่เธอต้องการคือหัวใจ ก็กลับมาหาคนที่รักเธอเกินไป คนอย่างฉัน โอ้ไม่รอด เอาเอา